จะถามถึงจุดนั้นเนี่ย เคยมีคนเสียชีวิตด้วยใช่ไหม
มีค่ะ คือเลือดคั่ง
ถนน347หรือเขาเรียกกันว่าถนนสาย เส้นลพบุรีบางปะหัน
มันก็มีฟังรู้สึกในจิตใจว่าเฮ้ยทำไมล้มเราก็ว่าเราพยายามเราดูแล้วเพราะว่าเราขับตรงนี้ตรงตลอดไง
อ่า
ส่วนมากปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะคือคนที่ต่างถิ่นอย่างฝรั่งอย่างเงี้ยขี่บิ๊กไบค์เนี่ย
อ่า
ยังไงก็คือลงครับ
โอ้
มันเอาไม่อยู่
แล้วตรงที่น้องเขาประสบอุบัติเหตุตรงโค้งนะครับ
ครับ
ตรงเนี้ยก่อนเข้าโค้งเนี่ยถ้ามาจากบางปะหันเนี่ย
ฮะ
มันเป็นโค้งหักศอกโค้งต้นตาลเรียกโค้งต้นตาลหรือเรียกอย่างว่าโค้งตะแจ้ว
อืม อ่า
ตะแจ้วเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
นะครับตั้งแต่ตะแจ้วมีชีวิตตรงนี้ก็แหกโค้งหลุดลงไปเนี่ยหลายชีวิตเลยนะครับ
โค้งหักศอกเลย ก็ต้องมองไปที่ท้องถิ่นก่อน
มองท้องถิ่นก่อน
อย่างเนี้ยอยู่ในพื้นที่ไหนก็อบตนั้นเทศบาลนั้นต้องมาดูแลหน่อยจริงๆมันไม่ใช่เหรอ
ก็ได้คำตอบมาว่าช่วงจากแยกบางปะหันมาเนี่ย
อ่า
จนถึงสี่แยกเจ้าปุกเขาเรียกสี่แยกเจ้าปุกเนี่ย
ครับ อ่า
ถนน347ช่วงนี้แขวงการทางอ่างทองเป็นผู้รับผิดชอบแต่ผมอยากให้ทำแบบเอางบจังหวัดเนี่ย
อ่า
มาทำให้มันถาวรเพราะว่าเส้นนี้มีถึงขนาดอุบัติเหตุล้มตายมันถือว่าสำคัญนะครับ
อ่าอ่า
มีความหวังว่าเราได้เลี้ยงเราได้อธิบายฟังให้เขาดูแล้วว่าเขามาช่วยเราคืออย่างน้อยก็ยังมีความหวังพวกเราใช่ไหมคะ
อ่า
ผมเป็นตัวแทนชาวบ้านที่ฝากฝังว่าให้มาตามเรื่องนี้ให้แก้ไขให้หน่อยผมก็ได้ทำหน้าที่แล้วนะครับ
ครับ อ่า
ยังไงก็ชาวบ้านช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวเองไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะมีการแก้ไข
ครับ คุยกันแบบชัดๆซัดกันแบบเต็มๆใน The Question Mark Thailand